พ่อคือจะไปพูดเด้อ ที่บอกว่าแม่จันมาเปิดฮาน นี่คือสภาพเฮือนแม่จัน นี่นี่ฝนตกสภาพเฮือนแม่จันแม่จันกับเปิดฮานหน่อยเดียวนึงป้ากับบอก แม่นเหลือนี่น่ะ
เฮ้ย
ลบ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 
ตู้ฝนตกไม่ตู้เป็นอย่างเดือไม่ตู้
อ้าวฝนตกก็หนาวเลยเนาะ
กันหนาว สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเนาะทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องแฝดบอมยูนี่ก็มาอยู่กับน้องยูเนาะมื้อนี้น้องยูจะพาทุกคนไปเลาะชมบรรยากาศ
เศร้าๆ
เพราะว่าเป็นมือฝนตกมือแรกอันเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกแห้งแห้งพัดลมก็พัดก็แห้งแห้งนอนก็หลับดีดี
เนื่องจากว่าอ่า
เนื่องจากว่า
ฝนฟ้าอัน
แม่นเนื้อบ่
ท้องฟ้าอัน
ท้องฟ้ามื้อนี้แจ่มใสนี่เนาะ
แม่น
น้องน้องยูก็เลิกจากโรงเรียนมาเมื่อกี้นี้เพราะว่าตอนไปโรงเรียนกับฝนแห้งแห้งแม่
เปียกหมดเลยนะ
เสื้อก็เปียกหมดนะอยู่หดดีเสียเข้าไปโรงเรียนเขาตกใจคือว่าไม่ได้เข้ามา เครื่อง
เนื่องจากว่ามันเป็นแบบอัน
ทุกๆมือหันฟ้าแดดมื้อนี้ฝนตกมื้อแรกนะ
อืม
แบบแบบว่าจังใดวะอัน
บ่เนื่องจากว่าแต่ละมื้อแต่เอาเป็นว่าปีนี้ฝนยังบ่ตกจักเทื่อตก
เออ แม่นปีนี้ฝนยังบ่ตกจักเทื่อตกนี่เทื่อ
ตกมื้อนี้เป็นมื้อแรก
มื้อนี้มื้อแรกแล้วก็เทื่อทำอิฐ
และเทื่อทำอิฐ
แล้วก็สิมาต้อนรับ
ตกแห้งกว่าหมู่นะ
แล้วก็สิมาต้อนรับยามฝนแล้วเนาะเริ่มกันฝนตอนนี้เราก็เริ่มฝนแล้วตอนนี้ยังฝนอีกละแล้วเราก็สิพาทุกคน
อันนี้มัน
เนี่ยขี่รถล่อเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮายามฝนตก
ไปทักทายแต่ละคน
<laughs> เดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูก็สิขี่รถเลาะไปเลยเนาะ
อันอันนี้แม่นมันต้อนรับลาอันเออก็
ต้อนรับอันนึง
มันบ่ได้ต้อนรับมันมันกำลังสิลาอันลายามหนาวไปละมันสิเริ่มเข้ายามฝน
เออ ลายามหนาวเริ่มเข้ายามฝนตอนนี้เนาะเดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนขี่รถจักรเลาะบึงภูเขาตอนนี้มีเมฆ เอาเมฆหายไปไหน
เอาไปหมดละ <laughs> พูดเมฆอยู่ทางโรงเรียนพุ่น
<laughs> วีทางพี่เมฆอยู่ทางพี่พูน อันนี้กำลังฟ้ากำลังขึ้นมาอีกเทื่อนึงละว้า นี่เนาะ
ฝนตลอด
บรรยากาศตอนนี้พุ่น
ตกแต่เมื่อคืนปานนี้ยังบ่เซา
กำลังเบอร์ไม้อย่างกะเริ่มขึ้นมาสดใสสดใส
มีได้
เขียวขึ้นมาอุ้มหุ้ม เขียวขึ้นมาอุ้มหุ้มเดี๋ยวไปป่าหญ้า <laughs> เรื่องอุ้มหุ้ม มันกำลังขึ้นมาเนาะเบิ่งโอ้มึงไม่บอกฝนตกแห้งแล้วเบิ่งป่าสวนยางไม่บุไม่เห็นฮอดขี้ดินเดี๋ยวนี้นะ
อัน เออ
ป่า
ใบไม้ร่นไปหมดเลยเด้พัดไปหมด
เริ่มละเริ่มละเบเริ่มอัน
เริ่มสิคิดยางละ
เริ่ม เริ่มสิขีดยางอีกละแล้วก็เริ่มเบือไม้ปุ้งละ นี่เนาะตัวไก่ของเฮาก็เปียกหนาว <laughs> ตัวไก่เฮาเปียกหนาวเพราะว่าฝนตกแห้งตอนนี้หุ่น ตัวไก่ก็เปียก เดี๋ยวเฮาถามพ่อก่อนนะฝนตกอีพ่อรู้สึกจังเด้อพ่อฝนตกเลยพ่อรู้สึกจังเด้อพ่อ
รู้สึกว่าหนาว
<laughs> รู้สึกว่าหนาวเฮารู้สึกว่าลำบากไปโรงเรียนยาก มื้อเช้านี้บอกอีพ่อเอารถอีแตนไปส่งเนาะ
ใจ ดีใจ
ฝนตกดีใจเครื่องเปียกอุดมสมบูรณ์
ฝนตกเลยดีใจโอ้
ได้กินหมากม่วง
หนาว ได้กินมะม่วง
ม่วงลำไย
ตายมะม่วงก็จนว่าเบื่อจนสิล้นมืดเลยมาบึ้งมาบึ้งมะม่วงเฮาคืนนี้ฝนพัดลมแห้งแห้งเนาะทุกคน พัดลมนะตัวไก่อันนี้ก็เปียกขนาดเลยตอนนี้มัน ตัวไก่ลินน้ำ อันนี้ก็คือต้นมะม่วงของเฮาเนาะบ่แม่นล้นหมดแล้วบ่ต้นมะม่วงของเฮานี่ เอ่อจนว่าฝนตกแห้งพุ่นน้ำคืนนี้ นี่อันนี้ก็ต้นมะม่วงของเฮาเดี๋ยวเฮาสิขี่เลาะชมบรรยากาศเนาะทุกคนตอนนี้เป็นบรรยากาศ อืม อากาศตอนนี้สดชื่นสดชื่นขนาดทุกคน พูนบึงหางพูนกำลังคึมมาอีกละ ขี่รถเลาะแล้วนี่เนาะทุกคน ตอนนี้เราสิขี่รถเข้าไปในบ้านไปบึ้งสภาพอากาศอยู่ในบ้านก่อนว่าจะเป็นจังใดตอนนี้ <laughs> เราไม่ได้เข้า
กลางทางขนาดกลางทางหันมันสิเป็นจังใดตอนนี้
เราไม่ได้เข้าในบ้านท่านดนแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปบึ้งในบ้าน
อ๋ออันมันมันมีปัญหาหน่อยนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดทางหันมันเกิดขี้ฝุ่นหลาย
แม่น
มันเกิดขี้ฝุ่นหลายแล้วฝนตกจังซี่อยากรู้ว่ามันสิอันนั้นบ่มันสิเปื้อนส่ำใด <laughs> ได้ยินแต่น้องอันน้องน้องนุ่นกับน้องหนิงว่าอันทางเปื้อนแฮง
น้อง น้องหลิงออกมา แล้วเราก็สิไปทักทายแม่จันเนาะว่าฝนตกห้านแม่จันจะเป็นจังได <laughs> บ่แม่นน้ำมันสุเข้าห้านแม่จันหมดแล้วบ่ เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งแม่จันแด่ตอนนี้อยู่นำไผบ่เพราะว่าเอออูขับเพิ่นบ่อยู่เนาะเพิ่นไป ซำเหนือเนาะแบบเนาะไปเมื่อวานนี้เพิ่นไปซำเหนือเมื่อวานไปแวะหาแม่จันหน่อยนึงก่อน
แม่น
อันนี้ตอนนี้ก็
มื้อมื้อเช้ามื้อเช้านี้น้ำหมอกหลายขนาด
เนาะตอนนี้ก็หนาวหนาว หนาวอ่ะอย่าฟิตน้ำแม่เว้ย แต่ว่าไปแต่บ่น้ำ หนาวเว้ยเนาะ
เอาก็จังว่าลานยามหนาวมันสิก้าว ยามฝนมันก็ต้องหนาวแล้ว
ตอนนี้เราเข้ามาฮอดบ้านละ
ยังฮอดหมู่บ้านละ
ป้า
แต่เฮาบ่เข้า
หลังคาอันนั้นหักดนหรอวะหลังคาอันนั้นน่ะ
บ้าทาง
หลังคาอันนั้นเออหักดน
แล้วบ้าทางบ้าน
ป้าทางบ้าน
บ่เข้าไปบ่เลย
เปื้อนขนาด ตอนนี้คนก็บ่อยากออกแล้วเนาะเพราะเพราะว่าหนาวแฮงเขาก็อยู่ในเรือนพุ่น
ไปจัดปิดฮะ
แม่จันปิดห้านแม่จันเอ้ยเปิดห้านปานนั้นยังว่าปิด
นี่เลยนี่เนาะเปิด
นี่เนาะแม่จันตอนนี้ แม่จันก็บ่ออกจากห้าน <laughs> ว้าคือจะไปพูดเด้อ <laughs> ที่บอกว่าแม่จันมาเปิดห้าน
ดีตอนช่วย
<laughs> นี่คือสภาพเฮือนแม่จัน นี่นี่ฝนตกสภาพเฮือนแม่จันแม่จันกับเปิดห้านหน่อยเดียวนึง
เบิ่งแม่ตัวไก่มาขึ้นนี่แม่ไล่ไก่อยู่นี่นะ
บึงไก่บึงไก่ก็หนาวพอไก่ นี่หนาวนี่เย็น
เฮากำลังสิห้องถามว่าแม่แม่จันมาอยู่นี่ว่าตกใจมาแม่จัน แม่จันใส่แว่นตาเนาะคือเราเป็นผู้ใด
แม่เบิ่งกัน
พา เอฟ ซี แข่งคนมาหาแม่จัน
นะ
มาทักทายแม่จันว่าฝนตก
ฝนตก
มาเบิ่งห้านแม่จันพร้อมย่านน้ำท่วมห้านแม่จันว่าสิมาช่วย
บ่ท่วม
มาช่วยเก็บเครื่อง
นั่งนั่งนั่งเช็ดมือนั่งก่อน
แม่จันเปิดฝาห้าน
โอ้ยเปือนว่าเปือนว่า
ฝาหนึ่งเพิ่นบ่เปิดหมด
นั่นจะมาสอบกินข้าว
อีบอกว่าแม่จันบ่เปิดห้าน หนาวนะบ่เนาะอันนี้ก็สภาพทางหน้าเฮือนแม่จันเนาะทุกคนนี่
ไปอัน ไปอัน
อันนั้นก็หึงผูพูน
กินปลาเฮ็ดพาแม่เสียได้นะนางคำบ่พาแม่มาได้ฮะ
จะใกล้วะ
แม่นว่า
เออพาง่อม
อ้าว เพิ่นบ่ได้นำไปอีกว่ะ
นางตุกไปบ่เห็นโอ้ยคนไปมาเพิ่นเข้ากาเฮ็ดเข้ามาจับเลยเนาะ
เอ้า
ตุกว่าพา
บ่เห็นว่ะ เฮาคือว่าเก็บมาหมดเนาะ
คนเลย
ตอนนี้เฮาเว้าเรื่องว่าไปกินข้าวป้ามื้อนั้น
กินข้าวป้ามื้อนี้
ลืมพาแม่จันมาเนาะ
มื้อนั้นท่านก็ไปซ่อนไปลำโคเอาพาข้อไปกระทิม นางคำเลยนะ
เอาลันโคแม่จันเกลือไก่อย่าไปเบิ่งแม่จันเกลือไก่
เอาอันข้าวใกล้กินก่อน
เอาอันเธอกินเป็นแบบนี้เลยว่ะ
กินข้าวเช้าแล้วว่ะ
กินแล้วแม่เฮ็ดอ้อปากกินเออเข้าไปกินที่แหละทานไปที่
เกลือหัวห่านเลยว่ะ
หัวห่านปนข้าวปนสลี
ไก่แม่จันนี่เฉพาะไอ้อูขามจึงรักไปเอ็ดไก่อบเฟือง
ไล่จ้ะ
ลายเด้นี่
เอื้อยอัน ไอ้ตุกหมามันฆ่ากินตัวนึง
เอ็ดเป็ดอบเฟืองหันไก่เขาว่าไก่แซ่บกว่าเป็ดบ่ม อบเฟืองฮะเออ
เออเฮ็ดบ่แซ่บหวะ
อี เป็ดมันอันมีน้ำมันหลายแม่จันเฮาแบบเฮาเฮาอบแล้วมันบ่แห้งลงหั่นน่ะ
แม่น
มันแห้งกับไหม้เลย
มาเช็ดเสื้อ
เออ
นั่งนั่งโอ้นาวนาวนาว
แม่จัน เห็นแม่จันแล้วอยากหัวเมื่อเมื่อกี้นี่ คือเราเป็นเพื่อนเออ
ใส่แว่น ใส่แว่นตา
ใส่แว่น ตัดเอาเอาผมลงอีกแล้วทุกคนนี่เอาผมลงใส่แว่นตา
สะหัวเด้
เขากำลังว่าอันว่าเพิ่นมาซื้อเครื่องแม่จันอ้าวไม่ละแม่จันไปซื้อกันว่าแม่จันบ่อยู่นี่ว่าบ่แม่จันเอาแว่นตาออกมา
อืม แม่แม่ปัดอันนี้แล้วก็ไปหั่นไปนี่แล้วเปียกแล้วโอ้ยก็สะหัวเลยจ้ะ
ฝนตกแห้งแล้วบ่เนาะมื้อเช้านี้เนาะ
แม่แม่ย่านฟ้าลมเมื่อคืนย่านมันมีลมอะนะ
พัดลมก็แห้งอยู่แล้วบ่แห้งก็บึดบึดนึงเช้าเนาะ
เห็นแล้วเนาะ มื้อนึงสาวตอนฝน
อืม
เมื่อคืนนี้เขากำลังสิตอบคอมเมนต์อัน
ตกนะ
เอฟ ซี อยู่ อันฟ้าผ่าอันบัตรทำอิฐก็ดูหุ่มดึงปิดเครื่องมันไว้
แม่ก็ปิด
เอาเอาโทรศัพท์ไว้อยู่กองหมดแล้วโอ้ยกูปิดกูปิดกู
แม่ก็ปิดเครื่อง ตอน ตอนว่างแรงหันแล้วแม่ละเลื่อนไปแล้วว่าอันฟ้าผ่าคนตายหั้นนะ
เขาว่าพระอันตายอยู่เชียงขวางใช่ไหม
จักอยู่สิเด้อเออแม่นแหละแล้วโอ้มันมาแล้วก็มันมอดเลยผู้เดินแซดมาเดินก็เปิดมามื้อเช้าของค่อยตึงๆก็
ย่านให้แล้วบ่เนาะอันคือสิบ่คือบ่อันฟ้าบ่ฮ้องเลยเนาะบัดสุดท้ายละฮ้อง
ย่านบ่ อืมมันตอนที่แรกก็สิแหละอันฟ้ามักผ่าน่ะ
เออ
มันบ้านเราบ่มีกันซอดกันฟ้าผ่าเด้
อืมมันบ่เคิงมันก็คือว่าน่ะทางกันยังบ่ได้อืมโอ้ยเดี๋ยวว่าหนาว
เปียง หนาวแล้วบ่ขนาดเฮาเฮงบ่ว่ามื้อเช้าไปโรงเรียนก็แข่งฝนไปเปียกหมดเข้าไปโรงเรียนคิดว่าเขาเรียกมึงเลยเขาเรียกมึงจ้ะ นี่เนาะเฮาพาทุกคนมาเบิ่งฮ้านแม่จันก็บ่เป็นเด้อปกติเราคนมีแต่แค่ไก่มาปีนฮ้านเพิ่นซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวน้องแฟดสิสิจัดการ
อืม <chuckles> ปกติ ประตูแม่แม่ก็ไขอันนี้ เปื้อนบ่ไข่ไข่มันก็ตัวไก่มันยุบๆๆๆเอาเข้าไปโลให้กินมื้อหนึ่งเกลือสามเทื่อ
เอออูคำฮอดแล้ววะ
ฮอดละเพิ่นแชตมาบอกอันฮอดตอนนั้นเก้าโมงนี่ล่ะ
โอ้โหก็คือ
เก้าโมงกลางคืน
มื้อเช้า
เออ
มื้อเช้า
ออกไปเมื่อวานนี้จักโมง
ออกไปออกบ้านเราไปแล้วไปขึ้นรถอันอยู่อันไส
บ่ได้พักอยู่เวียงเลยจี้ไปเลยวะ
บ่ ขึ้นรถอยู่ไสเหนือหั้นอันสองโมงเที่ยวสองโมง
โอ้ก็ฮอดไวเด้หั่นอ๋อ
รวมมันเป็นมื้อหนึ่งคืนหนึ่งนั่นแหละอือแต่บ้านเราไป
อืม
ขี่รถอยู่นะหั้นไปสามชั่วโมง
ล่ะ
แค่อันไปตะเวน
แกนตะเวนมาหาแม่จันนี่กินตะเวนทุกมื้อ
โอ้ยยามเด้
<laughs>
<laughs> กินแล้วยามนะ <chuckles>
เอ้ยอู้คำกับเพิ่นว่าบ่มักบัดน้องแฟนซื้อมาแล้วแกะนำติดเจอนำ <laughs> ยามเพิ่นได้กินแกนตะเวนนะเพิ่นไปเมื่อวานนี้กำลังกินข้าวอยู่ไปก็เด้อเขาก็เขาก็บอกเอาเอา
<chuckles>
บ่นึกเห็นอันเออ
กำลังปั้นข้าวอยู่จับข้าวแล้วก็ไอ้เบิร์
ไปแล้ว
<laughs> ไปก่อนเด้อคือว่าเพิ่นว่ามื้อมื้ออันวันที่เท่าใดก็เพิ่นสิไปเออ
วันที่เก้า มันเป็นมื้อสิบสองแม่แล้วว่าคันไปไปมื้อสิบเอ็ด
อยู่พุ่นฝนบ่ตกว่ะ
ตกตกหมดมันใส่ก็ตกนะมันอยู่เวียงก็ตก
แล้วเพิ่นก็สิไปได้หรือว่าไปเลาะหั้น <laughs> ไปถึ
มันก็สิเศร้าอยู่นี่แหละ
เฮาก็เริ่มมาอีกแล้วก็ฝนเฮานี่ มันหยุดชั่วคราวซื่อๆอันนี้มาก็มานั่งเฝ้า
มันฮ้อนหลายมื้อเลยเด้เนาะบัดมันตกมาบัดเดียวแล้วแห้งแห้งๆว่ะ
แล้วเราก็สิเข้าไปในบ้านเนาะไปเบิ่งเส้นทางในบ้านว่าจะเปื้อนแห้งบ่อย่างน้อยนี่
<chuckles> โอ้ยาน
เฮามาหาแม่จันนี่บัดนึงซื่อๆมาทักทายเพื่อ เอฟ ซี คิดฮอดเนาะเอออูขำบ่อยู่สองมื้อละ
<chuckles> มื้อวานกับมื้อนี้อะเนาะ
เออ
โดนอยู่ดอกเพิ่นไป
เหงา เพิ่นไปเพิ่นว่าไปสุดนี้เพิ่นซื้อบ่โดนเพิ่นว่า
อืม
เพราะว่าค่างานเพิ่นว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในบ้านก่อน ตอนนี้เราสิเข้าไปในบ้านแล้วเนาะทุกคนว้าย
มันก็บ่เปื้อนปานใดเลยเนาะ
เบิ่งทางเข้าไปในบ้านบ่เปื้อนแต่มันมื่น
เมื่อกี้นี้อีพ่อ
ค่อยๆได้บ่ยานแควหักได้
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้อีพ่อเอิ้นเซอร์ว่าอั่น
เมื่อกี้นี้
ถ้าบ่ต้องเข้าไปทางเปื้อนหิ้ง
เมื่อกี้นี้อีพ่อเพิ่นอยู่ซ่อมแปลงรถอยู่นั่นเนาะเพิ่นมาแปลงรถเพิ่นบอกว่าอย่าเข้าไปปาติโตบ่เปื้อนแล้วบ่
เออเนาะ บ่อมันบ่อมันอยู่นี่มืดแล้วบ่อมัน
บ่มันอยู่นี่หมดแล้วพูดนะป้าไปเทวะนี่
ไปเทนี่แหละ
ไปเทอีกเออ
คันคนเที่ยวไล่ก็นี้อีกนี่มืดแท้ ป้ากับบ่
<laughs>
<laughs> แม่นเหลือนี่น่ะ
เฮ้ย
ล้ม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 แล้ว
บ่เชื่อความฟังแล้วบ่บ่ฟังบ่ฟัง
บ่ฟังความเพิ่นละบ่บ่เชื่อความฟัง
เออบ่ฟังความเพิ่น
โอ้ติโต
<laughs> อีโซ
ป้า ป้ารถผู้เดือคือว่ามื่นเฮงแถบุงไหมไป
โอ้คือสิพลาดเลยเลยเนาะ
เนาะ กูเบิ่งกะ
อ๋อมึงอะมึงหอยกินเลย
โอ้ตายตาย
บ่หันตายบ่หันตายกึ่งดีๆ คันสิไปด้านนั้นเด้อพระจานเจือกตัดตกตะฟังโอ้ยตายตาย
ป้าติโต โอ้ตาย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 
ตอนนี้น้องบอมบอกให้น้องอยู่ย่าง <laughs> โอ้ยตีนรถ <laughs> ตีนรถ
ล้างรถไหมบ่
<laughs> ป้าตีนรถ ห้าก็ตีนรถใหญ่เพราะว่าน้องบอมเอาน้องอยู่ไปบรอนเนาะ
ดัง โอ้ผ่า
<laughs> มึงตีนรถ มึงตีนรถเนาะทุกคนเออคุณ <laughs> ตีนรถปาดตีนรถใหญ่
เขาเขาออกไปโรงเรียนจำพ่อจึงบ่เห็นคนไปโรงเรียนเนาะ
เนาะพอจะห่างยากป่านนี้
ทางเพื่อนพูด
มันเป็นแบบดินติดนะทุกคนมันก็ไม่เปื้อนบอกมันเป็นแบบดินติดติด
มันเป็นมันเป็นแบบดินบ่เพิ่นเฮ็ดดินเพิ่นเฮ็ดอันทางใหม่แล้วมันปีนี้มันเป็นเปื้อนแห้งโพด
ติดขี้ดิน มันมีขี้ฝุ่นแล้วแบบดินติดติดมันมันบ่ได้มื่นแห้งหรอก
อืม
ไปแค่ลม
คันอันดินเนี่ยนี่ออกไปหมดนี่บ่เป็นตาเอาเลยกลางทางนี่
หืม เปื้อนแห้ง
ป้อคัน คันเสาฝนมานี่บ่เป็นตาเอาเลยกลางทาง
<laughs> เบิ่งทางบ้านของเฮา
มันเป็นแต่บอนเพิ่นเอ็ดใหม่เนาะ
นี่เนาะเฮามาเฮาก็มาฮอด ทางนี้ละ
เงินเก่า
แข้งไข่เนาะเพราะว่าเพิ่นเอาก้อนหินมาใส่
ข้างล่างพุ่นยังอัน
เบิ่งทางล่าง
มาฮอดทางนี้บ่มีง่าย
ก่อนสิมาฮอดทางนี้บ่เป็นง่าย จุดดินแดงแล้วเป็นตาย้านขนาด อันก็เป็นเพื่อนโอ้โหในบ้านนี่อากาศดี
เนาะเบิ่งแม่เบิ่งภูเขาเห็นไหม
อืม อะไร อันนี้ก็เป็นเฮือนน้องแฝดเดี๋ยวเราสิเลาะเข้าไปในบ้าน เป็นคลิปพาเลาะเต้ๆเลยเจ้า ลมแบบตรงนี้ <laughs> บนอื่นบนลมลมบนนี้ค่ะ นอกเมืองนี่ก็ชื่นใจชื่นอกชื่นใจ อันนี้ก็คือเขามาเฮือนน้องนิ้งเนาะมาเบิ่ง
แล้วสวัสดีนะ
<laughs> มาหาไปตู้อีกละ <laughs> ไปตู้เอ็ดเดือนนี้
ต้มหน่อ
ต้มนอ
อืม
เฮ้ยมีตู้ต้มนอทุกคน
<laughs> ต้มหน่อทง
มีตู้ฝนตกมีตู้เป็นอย่างเดือนมีตู้
อ้าวฝนตกกันหนาวเลยเนาะ
กันหนาว
ถามตูเน็ตนี่แม่ฝนตกเป็นอะไร
ฝนตก ไม่ตู้เน็ตเด้ฝนตกเป็นจังได
ก็ต้องป๊อกเพื่อนมันมีบ่อยู่
ฝนตกก็เย็นดีแล้วเว้ย
ป๊อกป้าเฮิรนเลย
ฝนตกคนเย็นดี
ป๊อก ป้าเฮิรนไปนอนอยู่ตู้เฮิรนมันมีบ่อยู่เด้ ป๊อกป้าเฮิรนแล้ว
อืม ตกก็เย็นดีแล
เป็นแล้ว ก็เย็น้ดีหญ้าก็จะป้องงัวควายก็จะกินหญ้าดี
วมันฮ้อนแล้วค่ะ เออหมอกล้วยก็ได้กินหญ้าดีแล้วบัดนี้
มี มีผู้ส้มและมีผู้อยากอันให้ได้เนาะพอหาเข้าบ้านก็ยากเด้ <laughs> ดีใจก็ดีใจ อยากให้ก็อยากให้ทางเข้าบ้านหันยุ่งยาก <laughs> นี่น้องนิงตอนนี้น้องนิงก็มาละ
สบายดีทุกคน หนาว
<laughs> ยากยากทางเข้าบ้าน <laughs> ติดตีนรถให้ก็ตีนรถง่ายไอ้ตีนรถเฮา เฮาก็มาหาน้องนิงตอนนี้ ไปโรงเรียนอ่ะปู้เฮงบ่ว่าเลยเนาะขี่เขาขี่ออก
เกือบตายหมาเสื้อหน้าเปล่านี่
ป๊อกป้าเฮิรน
ตอนนี้เพิ่นถามซื้อเฮาสองคน <laughs> เดี๋ยวเฮาออกไปเปลี่ยนเสื้อกันบ่ละเฮ้อจังหวะถามมือ
ก็จื้ออีก
จื้อได้เปลี่ยนเสื้อ
ยัง ยังโซกได้เปลี่ยนแต่เสื้อบัดนี้
เอาเสื้อก็เปลี่ยนเลย
บ่ยังบ่คือกันแห้งท่อนลูกอันสะใจเนาะ ใจของหลวงหั่นน่ะ
คือกันนั่นแหละ
เก้าเลยบ่คือ
ใจคือฮอด
จักหน้อยก่อน
ไปเลย
บ่คือแค้ว
อืม อืม
<laughs> มันซ้อนกันอยู่แต่มันบ่คือกัน <laughs> ฝนตกมาอีกแล้วนะทุกคนตอนนี้ฝนตก ตัวเป็ดกระแลนเข้า
เนี่ยอาจารย์ดาวอดมา
มา เออสมองตัวไปให้เราก็มา นี่ฝนกำลังตกอีก คึดงอตอนสิเมื่อเนาะ เฮาบ่ฮู้ว่าสิเมื่อจั่งใด <laughs> ตอนนี้
ใต้ดิสิฮู้ว่าหน้าตาเป็นจั่งเด้อ
ตอนนี้ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ฝนตกเนาะทุกคนเฮาก็สิ อันนี้ก็เป็นสถานที่หลังเฮือนน้องหนิงแล้วเฮาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ คลิปที่ไร้สาระพาทุกคนมาบึ้งบรรยากาศยามฝนที่บ้านน้องแฝดทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็ไปทักทายแม่จันน้องแฝดก็อยากขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์
Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องอยู่น้องบอมน้องหนิงเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อและสำหรับคลิปนี้เจ้าเฮาสิขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย